สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสื่อกลางแชร์ข่าวจริงค่ะวันนี้ก็ยังอยู่กันที่เงินเงินทองทองเหมือนเดิมนะคะเคยไหมคะเคยสงสัยกันบ้างไหมว่าเวลาที่เราไปขอสินเชื่อไม่ว่าจะเป็นโครงการอะไรก็ตามนะคะก็ล่าสุดเงินกู้ฉุกเฉิน 10,000 บาท 50,000 บาทของทางธนาคารออมสินนะคะมีหลายๆคอมเมนต์เลยค่ะคอมเมนต์มาใต้คลิปที่ได้ลงวิดีโอไปเนาะบอกว่าเราขอสินเชื่อพร้อมเพื่อนแต่เพื่อนได้รับการอนุมัติไปแล้ว เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับตัวเรานะคะ วันนี้ทางช่องเลยหาเหตุผลมาให้เพื่อคลายความสงสัยกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเหตุผลกันนะคะว่าเพื่อนขอสินเชื่อทีหลังแต่ได้เร็วกว่าทำไมกันนะ วันนี้นะคะก็ได้เข้าไปในเพจของธนาคารออมสินนะคะ ทางธนาคารได้โพสต์ข้อความไว้นะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลนะคะที่มีประโยชน์มากๆ เพื่อจะคลายข้อสงสัยให้กับใครหลายๆคนได้ดีทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอะไรเป็นปัจจัยสำคัญในการพิจารณาสินเชื่อจากธนาคารและสถาบันต่างๆนะคะ ลองมาศึกษากันดูนะคะว่าอะไรที่เขาใช้ในการพิจารณาในการขอสินเชื่อของเราค่ะ อนาคตเราจะได้ไม่ต้องรอนานค่ะ ไปเริ่มกันที่ปัจจัยที่1กันเลยนะคะ ประวัติทางการเงินของคุณนั่นเองโดยประวัติทางการเงินของบุคคลทั่วไปจะถูกจัดเก็บโดยบริษัทข้อมูลเครดิตหรือเครดิตบูโรนั่นเองนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ในการจัดเก็บข้อมูลธุรกรรมทางการเงินของบุคคลผ่านทางบริการของธนาคารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้บัตรเครดิตผ่อนชำระสินเชื่อนะคะ ผ่อนบ้านผ่อนรถหรือสินค้าอื่นๆนะคะ ก็จะมีการบันทึกข้อมูลไว้นะคะ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาจะบันทึกไว้ไม่เกิน3ปีและ5ปีสำหรับนิติบุคคลค่ะ ซึ่งถ้าหากว่ามีการชำระ ที่ล่าช้าหรือค้างจ่ายนะคะ ก็จะปรากฏอยู่ในเครดิตบูโรนะคะ ซึ่งแบ็คลิสต์ซึ่งเวลาเราไปขอสินเชื่ออะไรต่างๆนะคะ ทางธนาคารเขาก็จะยึดข้อมูลตัวนี้ในการพิจารณาสินเชื่อนั่นเองค่ะ ว่าทางธนาคารเขาจะตัดสินใจให้สินเชื่อคุณหรือไม่นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครดิตบูโรค่ะ ทางที่ดีที่สุดนะคะ ก่อนที่คุณจะยื่นขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินใดๆนะคะ ขอให้มั่นใจและตรวจสอบประวัติทางการเงินของคุณให้ดีก่อนนะคะ จัดการเคลียร์หนี้เคลียร์สินของคุณให้อยู่กับปัจจุบันนะคะ ไม่มีการค้างชำระหนี้หรือติดหนี้ใดๆนะคะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนั่นเองค่ะไปต่อกันด้วยนะคะ ปัจจัยที่2ค่ะ รายได้ของผู้ยื่นขอสินเชื่อค่ะ นอกจากประวัติทางการเงินที่ดีแล้วนะคะ การมีรายได้ที่สม่ำเสมอเข้าบัญชีของผู้ยื่นขอนะคะ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญมากๆค่ะ ในการพิจารณาอนุมัติสินเชื่อของทางธนาคาร หรือสถาบันการเงินนะคะ โดยทั่วไปเอกสารที่มีรายได้ที่มาของเงินนะคะ ก็จะต้องมีเอกสารที่ชัดเจนย้อนหลังติดต่อกันอย่างน้อย 3-6 เดือนค่ะ เพื่อประกอบการพิจารณานะคะ แต่ในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการส่วนใหญ่จะเรียกเอกสารอย่างน้อยย้อนหลัง 6 เดือน เพื่อให้แน่ใจว่าผู้ที่ยื่นขอสินเชื่อจะมีรายได้มากพอในการจ่ายเงินคืนนั่นเองค่ะ ไปต่อกันด้วยปัจจัยที่ 3 นะคะ หนังสือรับรองอาชีพค่ะ หนังสือรับรองจากที่ทำงานนะคะ ถ้าเป็นข้าราชการก็จะต้องมีตาคุดเสมอค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นบริษัทเอกชนนะคะ ควรจะต้องเป็นกระดาษที่มีหัวบริษัท และมีรายละเอียดเรื่องวันที่เริ่มงาน ตำแหน่งเงินเดือน และก็รายได้อื่นๆ พร้อมตาประทับและลายเซ็นของผู้มีอำนาจลงนามนะคะ รับรองสถานะการทำงานของเราเพื่อให้สถาบันการเงินนะคะ มีความมั่นใจในสถานะการทำงานของเรานั่นเองนะคะ ในกรณีที่เราประกอบกิจการของตัวเอง ให้นำสำเนาหนังสือจดทะเบียนตามประเภทกิจการที่มีอายุไม่เกิน 1 ปีมาใช้ในการยืนยันเพื่อประกอบธุรกิจด้วยนะคะ ไปต่อกันด้วยปัจจัยที่ 4 ค่ะ การเตรียมเอกสารต่างๆให้พร้อมนั่นเองค่ะ ศึกษาให้ดีก่อนว่าสถาบันการเงินที่เราต้องการขอสินเชื่อนั้น ต้องการเอกสารอะไรบ้างนะคะ ซึ่งสถาบันการเงินแต่ละที่ค่ะ อาจจะต้องการเอกสารไม่เหมือนกันนะคะ บางที่อาจจะต้องการสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุด หรือว่าต้องการย้อนหลังนะคะ 3-6 เดือนก็แล้วแต่เขาจะกำหนดมานะคะ เอกสารต่างๆล่ะ เช่นบัตรประชาชนนะคะ ทะเบียนบ้าน และก็หลักฐานอื่นๆนะคะ ต้องตรวจสอบให้ดีนะคะ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมเพื่อให้เอกสารนั้นครบถ้วนตามที่สถาบันการเงินต้องการค่ะ ในกรณีของเจ้าของกิจการนะคะ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของบัญชีเงินฝากค่ะ มักจะถูกเรียกขออย่างน้อย 6 เดือนค่ะ ซึ่งเราจะต้องเตรียมตัวให้ดีนะคะ ไม่ใช่เตรียมไปแค่ 3 เดือนค่ะ เพราะจะทำให้เอกสารที่สถาบันการเงินต้องการไม่ครบตามที่กำหนดค่ะ และอาจมีผลทำให้สถาบันการเงินหรือธนาคารนั้นๆนะคะ พิจารณาล่าช้าหรือไม่พิจารณาสินเชื่อให้คุณนั่นเองค่ะ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังสงสัยอยู่ว่า เอ๊ะ เราไปยื่นสินเชื่อพร้อมเพื่อนแท้ๆนะคะ เพื่อนได้รับการอนุมัติไปเรียบร้อยแล้วนะ แต่เราล่ะยังไม่รู้เลยว่าจะได้รับการอนุมัติหรือไม่นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ รบกวนช่วยแชร์ให้ท่านอื่นได้ทราบด้วยนะคะ ครั้งหน้านะคะจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาแชร์นั้น ฝากติดตามด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ